สวัสดีค่ะ พบกับสาระด้านสุขภาพกับร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร นำเสนอโดยวราพรตปานิยกร สำหรับโรคกรดไหลย้อนหรือว่าเอิ้นว่าเกิด โรคนี้พบบ่อยแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเป็นโรคที่มีน้ำย่อยน้ำกรดน้ำดีที่อยู่ในกระเพาะไหลย้อนกลับขึ้นไปบริเวณหลอดอาหารและอาจสิไหลย้อนนอกเหนือหลอดอาหารเช่นเข้าไปในปากลำคอกล่องเสียงหรือสำลักเข้าปอดซึ่งคันหากว่าเข้าไปถึงอวัยวะใดก็ก่อให้เกิดพยาธิสภาพบริเวณอวัยวะเหล่านั้นจนเกิดมีอาการผิดปกติต่างๆขึ้นมา ซึ่งโรคนี้ถ้าหากว่าบ่ได้รับการรักษา อาจสิเกิดเป็นโรคเรื้อรังได้มีภาวะแทรกซ้อน เฮ็ดให้คุณภาพชีวิตด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจเฮาบ่ดี เฮาต้องไปพบหมอบ่อยๆก็มีภาระในการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นและประสิทธิภาพในการทำงานลดลงสำหรับโรคกรดไหลย้อนเป็นได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่วัยทารกจนมาฮอดวัยผู้ใหญ่ อาการมีหลายอย่างค่ะเช่นว่าแสบร้อนกลางอกเจ็บปวดแน่นหน้าอกอาหารบ่ย่อยจุกเสียดแน่นท้องท้องอืดคลื่นไส้อาเจียนหลังรับประทานอาหารบางคนก็มีอาการกลืนอาหารลำบากกลืนน้ำลำบากเป็นลักษณะคล้ายๆกับมีแนวอิหยังมาคาคอเฮานี่ล่ะ บางคนก็ต้องใช้ วิธีการกระแอมบ่อยๆ นะคะหรือว่าบางคนก็มีไอเรื้อรังรบกวนคุณภาพชีวิตหรือว่าสำลักเป็นบางครั้งบางคราวหรือว่ามีเสมหะมีเมือกในลำคอเสียงแหบมีปัญหาในการออกเสียงหรือว่าอาจสิมีเรอบ่อยๆตอนเรอนี่อาจสิมีรสเปรี้ยวหรือว่ารสขมอยู่ในปากถ้าหากว่ากรดขึ้นมาฮอดปากแล้วส่วนหลายสิมีกลิ่นปากสำหรับคนไข้เด็กน้อยอาจสิมีอาการอาเจียนบ่อยๆหลังดูดนมเด็กก็สิมีไอเรื้อรังมีหอบหืดหรือว่าเป็นปอดบวมเรื้อรังเนื่องจากการสำลักน้ำย่อยเข้าไปในปอด สาเหตุเกิดจากหลายอย่างด้วยกันเช่นหูรูดของหลอดอาหารช่วงที่ต่อกับกระเพาะอาหารเกิดการหย่อนยานหรือว่าการเปิดปิดผิดปกติเฮ็ดให้น้ำย่อยน้ำกรดน้ำดีที่อยู่ในกระเพาะ ไหลย้อนขึ้นมานะคะมาหลอดอาหารมานอกหลอดอาหารซึ่งไหลย้อนขึ้นมาแบบซ้ำซากบางครั้งมีคนไข้อาจจะสำลักเข้าปอดก่อให้เกิดการเจ็บป่วยทั้งปอดหรือว่าเป็นปอดบวมได้ หรือว่าอาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเฮาเองซึ่งพฤติกรรมนั้นอาจสิก่อให้เกิดโรคเช่นว่าการดื่มชากาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำผลไม้ อาหารรสเปรี้ยว อาหารเผ็ดจัด อาหารย่อยยาก ช็อกโกแลต เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือพฤติกรรมการสูบบุหรี่ การรับประทานอาหารเทื่อละมากๆ กินหลายโพด หรือว่าคนอ้วน คนมีท้อง หรือว่าเข้านอนหลังจากรับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆ หรือใส่เสื้อผ้ารัดรูป ชอบใส่สเตย์รัดพุง หรือว่าใส่เข็มขัดแน่นเกินไป ก็เป็นไปได้คือกัน สำหรับการวินิจฉัยเบื้องต้นเฮาก็ต้องมีการซักประวัติ มีการตรวจร่างกายเบื้องต้น ถ้าหากว่าคนไข้มีอาการชัดเจนก็สามารถที่จะวินิจฉัยและรักษาได้เลย แต่ว่ากรณีว่าคนไข้มีอาการบ่ชัดเจน หรือว่าได้รับการรักษาเป็นระยะหนึ่งแล้วอาการก็บ่ดีขึ้น เฮาสิต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจเพิ่มเติม เพื่อความแน่ใจว่าเฮาเป็นโรคกรดไหลย้อนอีหลีบ่ เช่นมีการส่องกล้องเข้าไปทางเดินอาหาร หรือว่าเอ็กซเรย์กลืนสารทึบแสง การตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ และการตรวจวัดหาความเป็นกรดเป็นด่างในหลอดอาหาร นั่นก็เป็นการตรวจเพิ่มเติมในกรณีว่าคนไข้ที่อาการบ่ชัดเจน การดูแลรักษานี่เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าโรคนี้เป็นโรคที่เฮ็ดให้เฮาทรมาน เพราะฉะนั้นควรจะมีการดูแลรักษาที่ถูกวิธี การดูแลรักษาขั้นแรกก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตเจ้าของนี่ล่ะ คือการรับประทานอาหารในปริมาณพอดี บ่อิ่มเกินไปค่ะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนัก เว้าง่ายเฮ็ดยากเนาะพี่น้อง เว้าเรื่องควบคุมน้ำหนักนี่ก็ได้ มันมีแต่แนวแสบๆ ไม่ควรนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร งดดื่มชากาแฟ น้ำอัดลม น้ำผลไม้ ของหมักดอง ของเปรี้ยว ของเผ็ดจัดนะคะ ของที่มีไขมันสูง ช็อกโกแลต เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ บ่ใส่เสื้อผ้ารัด บ่ใส่สเตย์ ลดความเครียด นี่ล่ะก็คือพฤติกรรมของเราที่ต้องปรับเปลี่ยน ถ้าหากว่าเราปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้น เราก็ต้องมีการรักษาด้วยยา ซึ่งการรักษาด้วยยานั่นก็เป็นการรักษาคล้ายกันกับการรักษาโรคกระเพาะอาหารนั่นล่ะ ก็สิมีพวกยาเคลือบกระเพาะ ยารักษาแผลในกระเพาะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็สิช่วยลดกรดในกระเพาะ ก็ใช้ได้ผลดีในคนที่เป็นบ่หลาย มีอาการเป็นครั้งคราว หรือว่าอาจจะใช้เป็นยาลดการหลั่งของกรด ซึ่งยาลดการหลั่งของกรดนี่ต้องมีการปรับเปลี่ยนยาถ้าหากว่าดีขึ้น เพราะฉะนั้นการกินยาต้องอยู่ในการควบคุมของหมอ สำหรับการรักษาโรคกรดไหลย้อนมักได้ผลดีค่ะ แต่ว่าสิรักษาโดนกว่ารักษาโรคกระเพาะอาหาร เพราะว่าคันหากว่าเฮาเซากินยาแล้วเนี่ยมักสิกลับเป็นอีกคือเก่า บัดทีนี้ในกรณีว่าเป็นไปโดนๆจั่งซี้ อาจสิต้องมีการผ่าตัด ซึ่งคำแนะนำของคนป่วยที่ต้องผ่าตัดนี่มีอยู่สามหลักการด้วยกัน คืออันแรกก็คือรักษาด้วยยาเป็นเวลานานเกินไป บ่สามารถหยุดยาได้ หยุดยามใดเป็นยามนั้น ก็เลยสิอาจจะต้องผ่าตัด หรือว่าผู้ป่วยกินยาแล้วมีผลข้างเคียง หรือว่ามี side effect หรือว่าผู้ป่วยที่มีอาการแทรกซ้อนรุนแรง เช่นว่ามีสำลักอาหาร สำลักน้ำย่อยเข้าปอด ในผู้ป่วยเด็กจั่งซี้ก็อาจสิต้องพิจารณาในการผ่าตัด สำหรับโรคไหลย้อนนี่ก็ถือว่าเป็นโรคที่เฮ็ดให้ผู้ป่วยทรมาน มักเป็นเป็นหายหายเรื้อรัง แต่ว่าเราสามารถที่จะดูแลรักษาเจ้าของโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต หากเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ยังบ่ดีขึ้น อาการบ่ทุเลาเบาบาง เราก็ต้องได้รับการตรวจรักษาจากหมอผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแผนในการรักษาอีกต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากทางร้านประกายเภสัช อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม เฮายังมีคลิปที่น่าสนใจ ฝากกดติดตามเพจและ YouTube ช่องประกายเภสัช หรือท่านมีปัญหาด้านสุขภาพ ปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า